รายได้ต่อเดือน 5,000 บาทก็สมัครได้ บัตรกดเงินสด A Money สมัครง่ายอนุมัติไว รับบัตรได้ทันที สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ และนี่คือช่วง BY Story สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเล่าให้ฟังกันในส่วนของซีรีส์บัตรกดเงินสด ซึ่งตอนนี้บัตรกดเงินสดที่น่าสนใจตัวหนึ่งนั่นก็คือบัตรกดเงินสด A Money ค่ะสำหรับรายละเอียดจะเป็นยังไงไปรับฟังกันเลยค่ะ และที่สำคัญก่อนเข้าไปติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ BY Station ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับบัตรกดเงินสด A Money สมัครง่ายอนุมัติไว รับบัตรได้ทันที คิดอัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมการใช้วงเงินแบบลดต้นลดดอกชำระขั้นต่ำเพียง 3% ของยอดคงค้าง หรือไม่ต่ำกว่า 100 บาท มีน้อยจ่ายน้อยแบ่งเบาภาระ รักษาประวัติมีมากจ่ายมาก ลดภาระหนี้หมดไว มีพร้อมเมื่อไหร่เลือกจ่ายปิดได้สำหรับข้อมูลในส่วนของการอนุมัติวงเงินสินเชื่อนะคะ สามารถอนุมัติได้สูงสุดไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ค่ะ ในกรณีที่ลูกค้ามีรายได้เฉลี่ยตั้งแต่ 30,000 บาทขึ้นไป หากลูกค้ามีรายได้เฉลี่ยน้อยกว่า 30,000 บาทนะคะ จะอนุมัติสูงสุดได้ไม่เกิน 1.5 เท่าของรายได้ค่ะ ทั้งนี้การพิจารณาสินเชื่อส่วนบุคคลประเภทนี้จะเป็นไปตามเงื่อนไขและข้อกำหนดของทางบริษัทสำหรับในส่วนของค่าธรรมเนียมค่ะ ค่าธรรมเนียมแรกเข้าไม่มี ค่าธรรมเนียมรายปีก็ไม่มีเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยต่อปีนะคะ จะอยู่ในช่วงของ 17% ถึง 25% ต่อปีสำหรับวันที่เริ่มคิดดอกเบี้ยนะคะ ก็จะเริ่มคำนวณดอกเบี้ยตั้งแต่วันที่ทำรายการเบิกถอนเงินสดออกไปค่ะ ส่วนในเรื่องของค่าติดตามทวงถามหนี้นะคะ สูงสุดจะไม่เกิน 100 บาทต่อการติดตาม 1 รอบนะคะสำหรับเงื่อนไขในการสมัครนะคะ เพียงแค่คุณเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 20 ถึง 60 ปี มีรายได้ประจำตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไป ก็สามารถสมัครได้แล้วนะ มีหมายเลขโทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์บ้านนะคะ หรือที่ทำงานที่สามารถติดต่อได้นะคะ หรือเบอร์มือถือก็ได้สำหรับเอกสารประกอบการสมัครค่ะ ผู้ที่มีรายได้ประจำจะใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะคะแล้วก็ในส่วนของเอกสารแสดงรายได้กรณีรับเงินเดือนโดยการโอนผ่านธนาคารใช้สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนตัวจริงหรือหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายนะคะ50 ทวิสำหรับปีล่าสุดตัวจริงและเป็นบัญชีธนาคารที่แสดงเงินเดือนนะคะย้อนหลัง3เดือนหรือ6เดือนล่าสุดในกรณีรับเงินเดือนโดยไม่ผ่านธนาคารนะคะจะใช้เป็นสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนตัวจริงสำหรับช่องทางออนไลน์ของ A-Money นะคะก็จะเป็นเว็บไซต์ดังนี้เลยหรือจะผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะก็สามารถดาวน์โหลด A Money ได้ตามช่องทางนี้เลยนะคะและนี่ก็คือบัตรกดเงินสด A Money ค่ะรายละเอียดก็จะเป็นตามที่เราเล่าให้ฟังกันนี้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่อาจจะต้องการใช้วงเงินไว้เผื่อสำหรับใช้ฉุกเฉินนะคะก็สามารถไปลองสมัครกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ BY Station คงต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ